ครับและของชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะมีด้วยกันห้าชิ้นเหมือนกันได้แก่เอากระดาษชุบทิ้งก่อน <coughs> เข็มขัดแล้วก็ box set อีกห้าอันนะครับผม นี่กับสลากชุดที่สองครับ ของชิ้นนี้ผมจะจับจากสิ่งของที่ เล็กที่สุดเหมือนเดิม ครับ นี่ box set ครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ box set นี่อันนี้อะไรนะ ซีธรรมดา ได้แก่ ห้า ห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ดครับ และเลขต่อไปครับ หก สอง สี่ครับ หก สอง สี่ครับ เดี๋ยวผมเอาสิ่งนี้นะ อ๋อมันไม่ได้นี่หว่า เพราะว่าจะเอาสองชุดมารวมกันได้ไหมแล้วจับไม่ได้เออผมจะเอาของอย่างอื่นนะ ไม่ได้แล้ว งั้นอย่าเพิ่งทิ้งอันนั้น เลขที่ออกต่อไปครับ ห้า สาม แปด ห้า สาม แปดครับ และนี่คือ box set ครับใครเนี่ยเซ็นเลอะเทอะเนี่ย
ไหน
ผิดตลอดเลยครับ อ๋อ อันนี้นะครับผม เฮ้ยลายเซ็นผมอยู่ไหนอ๋อนี่ เลขที่ออกได้แก่ มีแต่เลขห้าครับวันนี้ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้าครับ เช่นเคยครับที่ผมเคยบอกว่าผมจะฝังรอยจูบลงไปด้วยครับ
แล้วก็ไปทาใหม่อีกแล้ว
ครับผม นี่ อันนี้ครับ เส้นนี้ผมรักมาก ดูความเก่าของมันแต่มันอึดมาก รูนี้ก็เจาะเอง ใส่ไปออดิชั่น The Star มันอยู่กับผมมาจนถึงรอบสุดท้ายและจนถึงอยู่ในบ้านเลยเส้นนี้รักมาก ใครได้ไปอะบอกเลยว่าโชคดีมากนะ และใส่ด้วยนะอย่าไปเก็บนะ เลขที่ออก อยากเห็นหน้าคนหมายเลขนี้มาก ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าครับ โอเค